ครับสวัสดีครับ เอ้า เราก็จอดกินข้าวนะครับ จอดกินข้าวอยู่กับไอ้ใกล้ปะอุนะ ใกล้ร้านปะอุ เป็นไงบ้างครับ เสี่ย เป็นไงบ้างปลาเผา อร่อยใช่ไหม นี่ ปลาปิ้งปลาย่างนะครับ จอดกับ ร้าน FC เนาะ ร้าน FC อ่ะ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับ FC ตัวยงเลยครับผม แล้วนี่ครับเป็น ร้านขายปลาร้าปลาจ่อมนะครับ
ปลาร้าจอม
ก็ทำเอ
ครับทำเอง
งก็อร่อยครับ ผมลองแล้ว แวะมาก็เห็นครับอยู่ติดร้านป้าอุนะครับผม นี่
นี่ครับ
เอาอันนี้แบบไหน
ของฝากครับของฝาก
ของฝาก
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ คนละกระปุกแบบติดนะครับ
ครับผมโอ้นี่ใจดี
ปลาร้าบองครับผัด
ครับครับครับ
อยากกินแวะมาได้เด้อพี่ชาย
ครับ
อ๋อครับผม
นะ แวะมาเลย
อร่อยนี่สองร้านนี่พี่น้องกันใช่ไหม
ใช่พี่น้อง
อ๋อ
อร่อยไหมของเจ๊
อร่อยอร่อย
ครับ
ไม่วันนี้ก็ แบบผ่านมาหลายจังหวัดเนาะก็เลย กลับบ้านมาลองแวะไปดูปกติผ่านมาเห็นแต่ปิดร้าน
ใช่
ใช่ครับ
บ่าย 3ก็ปิดแล้ว
เออ ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ฝนบ่อยด้วย เห็นผ่านบ่อยอยู่
<laughs> แล้ว เคยได้ลงหาปลาเองไหมนี่
เคยครับแต่ช่วงนี้หยุดไม่ได้ลงครับ
ทำไมอ่ะ ปลา
คนหากันเยอะ
อ๋อ
ช่วงนี้น้ำหลากด้วยส่วนมากคนไปหาทางเข้าไม่ทัน
อันนี้เป็น ปลาไอ้หนองนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใช่
อันนี้ปลาอะไรปลา
เป็นปลานิลครับอันนี้
นิล
ปลาร้าเป็นตัว
ปลานิลอ๋อแล้วก็กุ้งก็
กุ้งจอม
กุ้งจอม
จอมก็มีครับ
ปลาซิว
ปลาซิว
แล้วก็ปลากระดี
หมักเอง
ใช่
นี่ครับทำเอง
หมักเอง อร่อยครับผมกินแล้ว แวะเข้ามาครับติดกับร้านป้าอุนะ แวะมาเลย ผมการันตีเลยว่าอร่อยกับเสี่ย ตินนะเสี่ยตินเขาก็แวะมาเขาบอกว่าอร่อยอร่อยอร่อยดีครับ ก็เลยนี่ ของฝากครับผม
ของฝาก
โอ้ต้องขอบคุณอย่างมากเลยครับ
อันนั้นสุกแล้วนะคะ
ปลาร้าบองผัดสุก
แล้วลองสุก
อ๋อ
เป็นผัดสุกเลย ถ้าดิบจะเป็นตัวนี้ครับตัวเดียวกันแต่ว่าผัดสุก
แวะเข้ามาเผื่อมีขนุนมีอะไรถ้าลาวก็เรียกบังมี่ ถ้าเขมรก็ขนอร <laughs> คือเราได้หลายภาษา
ครับ
และนี่ก็เอาไปจิ้มกันได้เลยนี่ พอขายใจดีแถมให้
แวะมาครับรถ
แวะมาเลย
ครับ
พริกผง
รถแรกแจกแถม
<laughs> ลดก็ว่าลดแหลกแจกแถม
ครับ
ไม่ได้จอดซื้อเห็ดนะคะ
ไหน
เห็ดหน้าเข้ากระดงอ่ะช่วงนี้เขาได้เห็ดกันนะครับ
เห็ดออกเยอะเลย
ผ่านมาไม่มีนะ
อ๋อ
อ๋อแสดงว่ายังไม่ตั้ง
หมด
ใช่ผ่านมาไม่มี
เขายังไม่ขึ้น ปลาสดครับถ้าเช้าเช้าจะมีพวกปลาพวกกุ้งสดขึ้นชลประทานเรานะครับ
อืม ไม่ปกตินะ คนส่วนมากเขาจะชอบกินในแบบกุ้งอ่ะกุ้
กุ้งฝอย
งฝอยแล้วก็ไอใส่กล้วย ไอห่อแล้วก็
หมก
ครับหมกครับหมก
ปกติร้านพี่แกมีนะ
นั่นแหละ
ใส่กุ้ง
แต่ถ้ามีกุ้งอะเอามาได้เลย
ครับ
เขาจะถามหาแต่กุ้งกันเยอะ
ครับ
เพราะกุ้งมันหากินยาก
ครับ
อ
ปกติมีครับมีเยอะคนเขาใส่เยอะอยู่
ื ม ครับ
ใส่แยงใส่แต่เช้าเช้าครับเขาขึ้นเช้าเช้า
อืม นั่นแหละ ก็เอามาใส่ใบกะเพราใส่พริกเนาะ
ครับ ใส่เครื่อง
ใช่ใส่เครื่องแล้วก็
ห่อใบตองหมก
ห่อใบตองหมกอ่ะ
ครับ
อร่อยอร่อยอร่อยถ้าเป็นแบบนั้น เออ แวะไปผ่านมาครับแวะมาเลยนี่ปลาร้าหมักเองอร่อย
ครับ
จะ
ในเพจก็มีครับร้านปลาร้าแม่บุญมี
ครับ <laughs> อย่างสมมติว่าปลานิลนี้ก็เอาไปตั้งกระทะทอด
ครับ
ก็อร่อย
เหมือนกันครับนี่ใส่เครื่องหมกใบตองอร่อยมาก
ครับ เออนั่นแหละครับ อยู่ติดกับร้านป้าอุนะครับ
ใช่ครับ
เส้นทาง
บุรีรัมย์ประโคนชัย
ไอ้ บุรีรัมย์ประโคนชัยครับไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะห้วยตลาดบ่
ครับ ครับอ่างเก็บน้ำห้วยตลาด
อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับ
ครับ
แวะมาได้เลยมีอยู่สองร้านนะที่ ปิ้งปลา แล้วก็มีร้าน ที่ขายปลาร้าขายกุ้งจ่อม
ครับ
อยู่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางเลย
ครับ
หน้าโรงเรียนวัดยะสิแก
แวะ ครับผม แวะมาได้เลยถ้าไม่เชื่อผมก็ต้องแวะมาแล้วซื้อไปลองชิมดูนะครับ ก็แวะมาหรือจะเอาปลาแบบตัวใหญ่ๆหรือเอาไอ้แบบสับ แบบสำเร็จรูปแล้ว
ฝากช่องด้วยครับอาจารย์ชาย
นะครับ
ฝากโปรโมทช่องด้วย
ช่องอะไรเอาพูดเองเลยครับ
ช่องออสดัมซิ่งนะครับ
อ๋อ
ที่ ที่อาจารย์ชายไปหาตอนนั้น
เข้าใจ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  ผมรู้แล้วแหละ
ครับ
ไอ้ แล้วรถดำอ่ะ
อยู่บ้านครับ
เอาไม่อ๋อช่วงนี้ฝนตกเนาะ
ช่วง นี้หมด ฝนตก
อ๋อ
มีบางมีหินทรายนิดๆหน่อยๆก็ออกครับ
อืมไม่แต่ถ้ามีหินมีสายวิ่งอะยังไงมันก็ได้อยู่แล้วแหละ
มีบ้าง
อืม
มีบ้างแต่บ้านเราครับ
<laughs> แวะมาได้เลยเนาะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวครับ
ฝากติดตามช่องด้วยครับ
ครับผมออส
ออดัมซิ่ง
ดัมซิ่งครับผมอ่ะ กดติดตามนะครับผม คลิปนี้ bye bye ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ได้ เจ้ามีรถดำมันบ่
เอาแบบไหน
ครับ
จำได้
ที่รถดำใหม่ไงที่เพิ่งออกมาไม่กี่ได้
อยู่นี่เสีย
อืม
นี่ครับปลาร้าบองผัดสุก
นี่นะ
ฮะ
คนละกระปุก
ผัดสุกแล้ว
ของฝาก
อะไร
FC ฝาก
ปลาร้าบองครับตัวนี้แหละ
ปลาร้าบอง
ปลาร้าสับทรงเครื่อง
นี่
ครับ
ผัดสุกแล้ว
อร่อย
เก็บไว้กินได้
นั่นแหละ
กี่บาท
อันนี้ผมขายกระปุกละ100ครับ
ตัวละ100
แต่อันนี้เป็น
อันนี้ให้
ให้ครับ นัวไอ้ข้าวคั่วนะ
มันกินกับข้าวเหนียวได้เลยป่ะ
ได้ครับ
อร่อยอร่อย
สุกแล้วเก็บไว้กินได้นาน
อร่อยอร่อยครับอร่อยมาก
เดี๋ยวผมซื้อ2 ขวด
อืม
เดี๋ยวผมให้กระปุกแป๊บ
อร่อย กินกับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นจ่อมกุ้งครับ
จ่อมกุ้งหมักเอง
กุ้งเลยครับ
หมักเองดู
ครับ
อุ้ยเปิดมาหอมเลยอ่ะ
หอมมากอันนี้ล่ะ
จ่อมกุ้ง
ม
นี่ล่ะ
จ่อมซิวี
สูตร
นี่ล่ะ
มีจ่อมซิวผสมกุ้ง มีซิวล้วนครับ
โอ้ย อันนี้ปลาซิว
มี
แน่
หอมมากเลย
หอม หอมไม่ใช่หอม
ตำส้มตำ
มีกระดีล้วนครับ
ไม่แต่ส้มตำมันต้องนี้ เนี่ย
เป็นปลาร้าครับตัวนี้ กระดีล้วนๆเลย
นี่ เนี่ยตำส้มตำ อร่อยเลย
มันมีเป็นตัวกระดีใส่ได้ทั้งตัวครับ
อุ้ยหอม อุ
โอ้นัว้มากเลย
ย หอมอร่อยมากเลยครับ เอาแวะมาได้นะ <laughs>
ใกล้ ครัวป้าอุร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
แวะมาเลยนะครับ
เปิดหลายปีแล้วครับตั้งแต่สมัยแม่ยาย
วันนี้จะไป
ช่วยแม่ยายทำมา
แวะมาแวะมา
อันนี้ขายยังไง
อันนี้ถ้าเป็นโล60 บาทครับ
โล60 บาท
ครับเสีย
นี่ล่ะ
อันนี้เป็นปลาที่เขาไปต้มทำน้ำปลาร้าพวกร้านส้มตำเขาจะมาเอา
อืม
จะเป็นเนื้ออย่างเงี้ยครับเป็นปลารวมชลประทานบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
เรียบร้อย
อุ้ย อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็โล50 บาทครับ
50 บาทนี่ล่ะ
ครับ อันนี้โลละ100ครับ จับกุ้งจะโล150 บาท
150 บาท
พอเป็นทิพรสแท้เลย หมักทิพรสแท้เลย
ครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ